ก็จะออกเดินทางจากนี้ไปนะครับ ก็จะขออนุญาตว่าครับท่านรองพินิจแก้วจิตคงทองนะครับเชียงแสนนะครับ ท่านนายด่านศุลกากรที่สี่นะครับ ผู้จัดการท่าเรือเชียงแสนเชียงของประชาสัมพันธ์ทั้งผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ของ
เข้าสู่กองประชุมเพื่อเป็นการปรึกษาหารือกัน ข้าพเจ้าในนามตางหน้าคณะของฝ่ายแขวงบ่อแก้วเซึ่งได้รับการมอบหมายจากท่านเจ้าแขวง ของฝ่ายแขวงบ่อแก้วที่มีท่านพันโทนอคำ ดารวงศ์หัวหน้าคณะจันมิเนียวงศ์หัวหน้าด่าน
ส่วนราชการต่างๆในการประชุมหารือการเปิดด่านสากลของแขวงบ่อแก้วแนะนำรายชื่อ คณะ
ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย จากทางบ่อแก้วก็มี ความสำคัญเนาะอยู่ของประชาชนทั้งสองฝ่ายพบความยุ่งยาก อยู่บันดาโรงหมอของจังหวัดเชียงรายจำนวนหลายกรณีคนนิติบุคคล แม่นปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องของสปป.ลาว
เข้าเมืองของทางแขวงบ่อแก้วทุกประการ บุคคล สองส่วนด้วยกันเข้ามาในประเทศเรา มีต้องมีเอกสารสองส่วนด้วย ถ้ากรณีที่มีเอกสารการฉีดวัคซีนสามารถผ่านเมืองเข้ามาได้เลยโดยไม่ต้องกักตัว นะครับ ส่วนเอกสารการแต่ถ้าผลเป็นบวก เรา มีเอกสารการฉีดวัคซีนเนื่องจากไม่ครบ
ว่าไปกายสามวัน แต่เนื่องด้วย ไปกวดแต่ความจริงเขาเจ้าบ่อยากให้กาย
พวกเราจะมีการปรึกษามันตึม สิมีแนวนั้นเนาะบ่แสดง
สาธารณสุขจังหวัดได้ ได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ก็แต่ถ้าเกิดไม่มีผลวัคซีนอาจจะต้องงดเว้นการข้ามก่อนเบื้องต้นนะครับ เนื่องจาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมพันตำรวจเอกมนุวัฒน์ ทอสนานผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมือง
ซุ่มได้อยู่สองฝ่ายเนาะ ติดตาม
จะเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมือง หรือนายอำเภอ กลับมามีความ
จะช่วยนะครับพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ จุดที่ตามประเพณีที่เมืองต้น
วัดใน ตอนต่อไปได้แต่นั้นนั้นนั้นข้าพเจ้ายังมีคำเห็น
รอฝากด้วยนะเรื่องด่านประเพณี
เข้ามาตึมนะครับเขาก็เลยโจ๊ก สิกวดเบิ่งเอกสาร
ถ้าทางแขวงแจ้งมาว่าพร้อมก็เปิดพร้อมกันเลย
นายให้คนถือป้ายถอดด้วยได้ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับ
เขตให้งบเนาะกยขอออกมาเนี่ย เขาต้องเขตให้งบถึงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็อันนั้นขอเปลี่ยนเขียนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆได้อยู่เนาะแต่ตอนนี้เขา
ประกอบกับทางจังหวัดเชียงรายเองได้ทำหนังสือไปที่สบคมทนะครับกระทรวงมหาดไทย ให้นำเสนอต่อสบกสบคนะครับเพื่อเห็นชอบในการที่จะผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าออก ทางบกผ่านจุดผ่านแดนถาวรนะครับซึ่งกับฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเรามี จุดผ่านแดนถาวรทั้งสิ้นอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับ ที่เชียงแสนสองจุดแล้วก็เชียงของสองจุดด้วยกันนะครับวันนี้การเจรจาเป็นไปด้วยดีนะครับทางท่านประธานฝ่ายสปป.ลาวแขวงบ่อแก้วนะครับก็มีความเห็นพ้องต้องกัน ที่จะเปิดจุดผ่านแดนถาวรดังกล่าวนะครับซึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันแรกที่จังหวัดเชียงรายจะ ประกาศ เปิดจุดผ่านผ่านแดนถาวรนะครับเฉพาะตรงข้าม ทางสปป.ลาวแขวงบ่อแก้วเท่านั้นนะครับทั้งหมดสี่จุด ส่วนในของเมียนมาเรา นัดประชุมหารือกันอาทิตย์หน้าต่อไปนะครับเพื่อได้ข้อยุติ ส่วนจุดผ่อนปลนทางการค้า ที่เรามีอยู่ทั้งสิ้นหกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นนะครับเราได้หารือร่วมนะครับกับทาง แขวงบ่อแก้วนะครับแล้วก็ได้รับคำมั่นนะครับจากทางท่านประธานฝ่ายแขวงบ่อแก้วนะครับว่าจะเร่งรัดดำเนินการเสนอไปที่ส่วนกลางต่อไปนะครับคาดว่า น่าจะเปิดจุดผ่อนปลนทางการค้านะครับให้เฉพาะสินค้าอย่างเดียว โดยไม่ได้ให้คนอนุญาตเดินทางเข้าออกนะครับน่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนเดือนนี้นะครับก็เดือนพฤษภาคมก็น่าที่จะเปิดได้เลยนะครับตอนนี้จังหวัดเชียงรายได้ซักซ้อมความพร้อมท่านนายอำเภอนะครับสำหรับจุดผ่อนปลนทางการค้าเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการประชาสัมพันธ์นะครับและดูสถานที่ ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะได้รับแจ้งจากแขวงบ่อแก้วและลงนามในคำสั่งเปิดจุดผ่อนปลนทางการค้าต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดเชียงรายได้ร่วมประชุมหารือกับทางแขวงบ่อแก้วครับ